สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเนาะพันนิ้วเนาะ บายศรีเนาะด้วยเนาะใบเนาะหมากผู้หมากเมียกันค่ะเนาะ เนาะเป็นไม้มงคลเนาะหมากผู้หมากเมีย นี่ค่ะเราก็จะพันนิ้วเนาะ ด้วยหมากผู้หมากเมียเนาะเขาก็ เนาะเป็นสีสวยเหมือนกันนี่ค่ะ นี่เนาะ สีสวยอ่ะวางไว้ตรงนี้ก่อน เนาะอีกอันนึงเนาะ เราก็จะเลือกใบที่แบบว่าเนาะสีแจ่มๆเนาะ นี่ค่ะเนาะใบหมากผู้หมากเมียเขาก็เป็นมะ ไม้มงคลแล้วก็แบบใบเหนียวเนาะ เหนียว แบบเหมาะที่จะเนาะทำบายศรีนี่ค่ะพอเรา ถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็เก็บเนาะ แล้วก็เก็บชายนี่ค่ะเนาะ สี สวยมากเลย นี่เราก็สามารถเนาะจะเอาเนาะ วัสดุเนาะธรรมชาตินี่ค่ะเนาะลายสวยมากเลยเนาะ ลายสวยเนาะสะดุดตาเราก็จะเลือก แบบสีแจ่มๆ นี่เนาะเราก็พับอย่างนี้เนาะเราก็คัดเนาะ เราก็คัดหัวเขาไว้เนาะ หัวปลายบายศรีเนาะให้แหลมๆเนาะ แล้วก็พับเนาะพับถึงแค่นี้ปุ๊บเนาะ เราก็เก็บชายเนาะ เก็บชายเข้าเลยเนาะ นี่เนาะแล้วก็สีสันสวย สีสันสวยอ่อนช้อยมากเลยเนาะใบนี้สีแจ่มแจ่ม เนาะใบนี้สีแจ่มแจ่มเนาะเราก็พับเนาะ พับแล้วเราก็พยายามเนาะ เอาคัดให้ปลายเนาะคัดให้ปลายเขาแหลมเนาะ นี่ค่ะเนาะพอมาถึงนี่ปุ๊บเราก็ เนาะเก็บ เนาะพับเก็บขอบเลยเอากล้องก็เป็นไรไม่โฟกัสเลย นี่ เนาะใบนี้ เนาะเขาก็เหนียวเนาะเหนียวแล้วก็เป็นแบบว่าไม้เนาะไม้มงคลด้วยเนาะ ใบเหนียวแล้วก็ สามารถพันนิ้วบายศรีได้เนาะ เนาะเพิ่มสีสันเนาะธรรมชาติเข้าไปเนาะ พอมาถึงตรงนี้เราก็เก็บเนาะเก็บขอบ เนาะเก็บขอบเขาออกเนาะ นี่ค่ะนี่ นี่สีสันสะดุดตามากเลยเนาะหมากผู้หมากเมียเนาะ สีสันสวยหวานมากเลย แล้วก็กล้วยน้ำกล้วยหอมเนาะกล้วยหอมทองสุกอยู่ข้างๆด้วย